สวัสดีวันจันทร์สีเหลืองครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ก็กำลังจะเอา เจ้า Altis นะครับ หน้าหมูนะครับ น้องหมูน้อยของเราครับ จะเอาไป เปลี่ยนมอเตอร์ พัดลมหม้อน้ำซะหน่อยนะครับ ก็สั่ง ลาซาด้า มา 800 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งแล้วนะครับ เป็นของ Denso นะครับ ก็ แท้ไม่แท้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่สั่งมาแล้ว นะครับ กล่องเนี่ยบอก Made in Japan นะครับ แต่ว่าตัวมอเตอร์เนี่ยเป็นอินโดนีเซีย <laughs> เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับ ก็เรียกว่า ลองกันดูครับ เพราะว่าอะไหล่กลุ่มของ Altis เนี่ยนะฮะ ราคามันไม่ค่อยแพงนะครับ หลักร้อยเองนะครับ ก็หลักพันมีอยู่ไม่กี่ตัวฮะ นะครับ ก็เลย จัดให้ น้องหมูซะหน่อยนะครับ ตอนนี้ถึงอู่ละ เดี๋ยวถอยรถ ก่อนนะครับ ก็เป็นอู่บ้านๆนะครับ อู่ข้างทางเลย นะครับ อยู่ใกล้ๆออฟฟิศที่ทำงานผมนี่แหละ ก็เลย มาใช้บริการพี่แกหน่อยนะครับ เพราะว่ารอบก่อน ไปปรึกษาแกเรื่อง สายพาน timing นะครับ ของ Altis นี่แหละ แกไม่เอาตังค์สักบาทนะครับ ดูให้ด้วยเช็คให้ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ไปหาช่างกันนะครับ ได้อะไรมาแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่ครับอะไร Toyota แล้วก็ เป็นแบบนี้ครับ มอเตอร์นะ เนี่ยนะครับ เป็นของ Denso ก็มีปลั๊กสีเทานะ มันมีปลั๊กของมันอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ครับนะ เดี๋ยวเจอกันครับ <coughs> ถอดปลั๊กถอดสายออกแล้วครับ ก็มีถอดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ปลั๊กไฟตรงนั้น แล้วก็มีเนี่ยครับน็อตเบอร์10น่าจะ2ตัวนะ เรียวๆเลยครับ <coughs> โอ้ย คอแห้งครับผม เรียบร้อยครับ รอดูว่าเอาขึ้นยังไง <coughs> เนี่ยครับยกขึ้นอย่างนี้นะครับ เห็นสาย เห็นท่อ มันต้องถอดท่อบนด้วยไหมพี่ นี่ครับเหลือต้องถอดท่อบนครับไม่งั้นจะเอาเนี่ยเอาชุดเนี้ยออกไม่ได้นะครับ เนี่ย
กำลังร้อนอยู่
ร้อนเลย มาทำตอนร้อนนะครับที่จริงต้องจอดทิ้งไว้ให้เย็นครับแล้วค่อยให้ช่างเขาทำ ต้องค่อยๆเปิดครับ กำลังดันเลย <laughs> กำลังร้อนครับ ก็ปัญหาของรถยนต์นะครับก็จะอยู่เรื่องของความร้อนนะครับนี่ <laughs> โอ้โห เรียบร้อย ช่างมันครับเราค่อยเอาน้ำเติมเข้าไป โอ้โห ไหลโจก ปิดไว้ครับ อันนี้เป็น ที่สั่งมาจาก ลาซาด้า ครับ เป็นเดนโซอินโดนีเซียนะ แต่กล่องเป็นญี่ปุ่นนะครับ ดูดิ เดี๋ยวไปดูช่างถอดกันครับ ถอดแค่นี้เอง นี่ครับคุณผู้ชม ถ้าเห็นแกว่งๆก็เปลี่ยนกันเลยนะครับไม่ต้องเสียดายตังค์ นะครับ มันแกว่งๆส่วนใหญ่มาจากอะไรช่าง สึกใช่ไหมอ๋อ ยกลูกเหมือนจะง่ายกว่าซ่อมเอา
แต่ได้แป๊บเดียวก็ไม่ทน
อ๋อ เปลี่ยนใหม่สบายใจกว่า เดี๋ยวมาดูหน้าตาเดิมๆติดรถครับ เนี่ยเป็นเดนโซ่เหมือนกันแต่อันนี้อินโด
เดียวกันนะเดนโซ่
อันนี้เป็นญี่ปุ่นครับติดรถจะเป็นญี่ปุ่นเลยนะ
สีเดียวติดเลย
แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะ เลื่อมๆตรงนี้ นะครับเดี๋ยวไปหาข้อมูลดูครับ แค่นี้เองครับถอดเปลี่ยน ใช้เวลาไม่นาน ส่วนน้ำที่เสียไปไม่ต้องห่วงครับมีร้านชำอยู่ข้างๆครับเดี๋ยวซื้อน้ำร้านชำ <laughs> พยายามเติมน้ำเปล่านะครับอย่าเอาน้ำประปาน้ำบาดาลมาเติมน้ำหม้อน้ำนะครับทุกคน
ถ้าได้น้ำยายิ่งดี
ได้น้ำยาก็จะดีมาก แต่นี่เดี๋ยวเราเติมไปก่อนถึงเวลาก็ เพราะว่าของผมเพิ่งเปลี่ยนมา
เติมน้ำ
ใช่เติมน้ำไปก่อนแล้วก็ค่อยไปซื้อหล่อเย็นมาเติมอีกที แล้วก็ใช้สีไหนก็เติมสีนั้นนะครับอย่าไปเติมสีอื่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีเขียวมีออกเหลืองๆแล้วก็ สีแดงนะครับ แต่จะให้ดีก็ยี่ห้อไหนก็ยี่ห้อนั้นเลย อันนี้ก็ เก็บไว้เป็นที่ระทึก อ๋อนี่แกนสึก แกนสึกปั๊บมันจะไอ้นี่เลยครับมันจะคลอนเนี่ย โอ้โห ร้อนเหมือนกันนะเนี่ยอันนี้ก็เก็บไว้ครับ เป็นกรณีศึกษา เรียบร้อย ใบพัดก็น่าจะได้เลิกนะครับ <laughs> ใกล้แล้ว เรียบร้อยครับผม แค่นี้เอง ก็เอาไปใส่ ใครอยู่พระราม3ก็มาได้นะครับ ก่อนถึงตึกศุภาลัยแกรนด์นะครับ ตรงสะพานลอย ไดนาโมเครื่องยนต์ แอร์ แบตเตอรี่นะครับ แวะได้เลย เรียบร้อย หมดไปไม่เยอะ ไม่น่าจะถึงขวด ขันน็อตครับ ฝั่งใกล้หม้อพักจะใส่ยากหน่อยนะครับ ส่วนฝั่งใกล้ท่อน้ำบนก็ใส่ง่าย ข้างล่างมันจะมีซ็อกเก็ตนะครับ ให้เราดันลงไปก่อนจะใส่น็อตมันจะมีซ็อกเก็ตข้างล่าง ถ้าข้างหนึ่งลงก็อีกข้างหนึ่งก็ จะลงเหมือนกันครับ ประมาณนี้ ร้อยครับ อันนี้ถ่ายแบบยาวๆนะครับ จะได้ดูว่า ใช้เวลาเปลี่ยนสักกี่นาทีนะครับ เผื่อรถใครมีปัญหา นี่ก็เสียบปลั๊ก ช่างดูความเรียบร้อยกัน ปิดคลิปนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราจะต้องเติม <laughs> เดี๋ยวซื้อน้ำ
เอาแล้ว
ร้านค้าก่อน นี่สตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องรอพัดลมทำงานครับ
เครื่องเย็นก็เก็บน้ำก่อน
ต้องรอแป๊บหนึ่ง ก็หมดน้ำไปประมาณครึ่งลิตรครับ ที่ไหลออกจาก ท่อน้ำบนนะ เดี๋ยวลองเปิดแอร์ดูครับ เปิดแอร์ดูสักหน่อย เราเปิดแอร์เพื่อให้พัดลมทำงานนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ก็แปรผัน โอเค ทำงานแล้วครับ
มีเครื่องเย็นเย็นก่อน
เดินแล้ว <laughs> คือพัดลมเนี่ยนะครับ มัน แปรผันกับ แอร์รถด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังครับ ถ้ารู้สึกว่าได้ยินเสียงแปลกๆ หรือว่ามีอาการสั่นจนถึงในตัวรถนะครับ ในกลุ่มของ Altis รุ่นเก่า รุ่นใหม่ก็น่าจะด้วยนะครับ ก็ให้มาดูตรงระบบพัดลมระบายความร้อนแล้วก็ระวังนะครับ ดูที่มาตรวัดความร้อนด้วยนะครับ ว่ามีขึ้นหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ รถเล่า90ครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันครับ คลิปหน้า จะเอาน้องหมูเรา ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผู้ชมก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับ การเปลี่ยน มอเตอร์ใบพัด หม้อน้ำนะครับ ซึ่ง การทำงานของเขาเนี่ยจะแปรผันกับการทำงานของแอร์นะครับใน Toyota Altis นะครับ ก็คือ พอคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ พัดลมก็ต้องทำงานด้วยนะครับ ก็จะแปรผันกันแบบนี้นะครับ นะส่วนแอร์ก็เย็นเป็นปกติ นะครับ ช่างคิดค่าแรง 300 บาทครับสำหรับการถอดใส่ใช้เวลาประมาณสัก 10 กว่านาที นะครับ ที่จริง 10 นาทีก็น่าจะเสร็จนะครับ แต่ว่าพอดีลืมถอดสาย ท่อน้ำบนนะครับ ลืมถอด มันก็เลยถอดยากนิดนึง นะครับ ก็เสียน้ำไปประมาณครึ่งลิตรนะครับ แต่ช่างแนะนำว่า เดี๋ยวเครื่องเย็นนะครับ ให้เปิดดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าน้ำมันพร่องไหม นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับ เดี๋ยวรอบหน้า มีน้องหมูมาทำอะไรอีก เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ สวัสดีครับ